ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเรามีรถยนต์ครอบครัวนะครับเป็นรถยนต์ครอบครัวนะเป็นรถยนต์ 5 ที่นั่งนะครับครอบครัวขับดีนะครับนั่งสบายนะครับและที่สำคัญรถคันนี้ครับเป็นรถยนต์ที่ใช้พลังงานนะครับ2รูปแบบนะครับเป็นทั้งเบนซินและไฟฟ้านะครับสำหรับรถที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้นะครับคือเจ้าตัว NISSAN X-TRAIL นะครับตัวนี้เป็นรถรุ่นปี จดนะครับปี 16 นะแต่รถคันนี้ผลิตปี 15.16 นะครับรถคันนี้ไมล์แท้มือเดียวนะครับมือเดียวไมล์แท้วิ่งมา 101,000 โลนะครับเช็คได้นะครับที่ศูนย์บริการรถคันนี้คู่มือทุกอย่างยังอยู่ครบกุญแจเป็นกุญแจรีโมท2ดอกนะครับให้ไปเลยนะเงินสดไฟแนนซ์นะครับเข้ามาคุยกันนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเราตั้งราคาพิเศษอยู่ที่ราคา 649,000 บาทกับรถครอบครัวสภาพดีไม่มีชนหนักนะครับสภาพสีรถคันนี้รอบคันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ทุกอย่างภายในเป็นภายในเบาะดำนะครับทั้งตอนหน้าและตอนหลังคอนโซลสวยไม่เคยมีแกะมีแงะนะครับแอร์เย็นฉ่ำสบายนะครับสำหรับรถคันนี้ครับ ที่สำคัญรถคันนี้เป็นตัว Navigator นะครับรวมถึงรถคันนี้มีกล้องแบบ360 องศานะครับมอง ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับเวลาเราเข้าจอดนะครับ สบายเลยมีอุปกรณ์ตัวนี้ช่วยเรานะครับกล้องหน้ากล้องหลังมีครบกล้องถอยหลังมีครบเดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้ในส่วนของตรงหน้าเราก่อนนะครับส่วนหน้าของรถคันนี้ครับกระจังหน้ารถคันนี้ครับ ตรงกลางครับมีกระจังเป็นรูปตัว V นะแล้วก็มีเหลือบๆนะครับริมๆเป็นสีน้ำเงินให้รู้และบ่งบอกได้ว่ารถคันนี้เป็นรถยนต์ HYBRID นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับสำหรับรถคันนี้ไฟทั้งสองข้างนะครับเป็นไฟแบบ projector lens นะครับมี daytime running light นะครับเป็นแบบ LED นะครับไฟเปิดติดทุกดวงนะครับส่วนข้างล่างครับรถคันนี้ให้มาก็คือมี fog lamp นะครับหรือไฟตัดหมอกนะครับที่มีชุดครอบโครเมียมนะครับให้นะทั้ง2อันนะครับส่วนด้านล่างรถคันนี้ครับมีลิ้นนะครับมีลิ้นเป็นพลาสติกไฟเบอร์นะตรงกลางของลิ้นรถคันนี้มีโครเมียมที่เคลือบนะครับ ด้วยสีน้ำเงินนะครับที่บ่งบอกถึงความเป็น HYBRID นะครับ นี่คือสภาพด้านหน้ารถคันนี้ครับกันชนฝากระโปรงนะครับรถคันนี้ฝากระโปรงหน้ายังไม่เคยแกะนะครับสีน็อตเดิมสียังเต็มอยู่นะ สวยครับรถคันนี้บอกเลยภายในยิ่งสวยครับรถคันนี้บอกเลยว่ารถมือเดียวกับไมล์เพียงแค่ 101,000 โลแท้ครับเช็คศูนย์ได้นะครับรถคันนี้ประกันแบตเตอรี่ศูนย์ยังคงมีอยู่นะครับจากศูนย์NISSANนะเข้าเคลมเข้าอะไรได้นะครับหากมีปัญหาในการใช้งานนะครับมาดูด้านข้างของรถคันนี้กันนิดนึงครับ ด้านข้างของรถคันนี้ครับยางครับยางเป็นยางปี 19 นะครับปี 19 ใช้ต่อไปเลยนะแม็กเป็นแม็กตรงรุ่นนะครับเป็นแม็กอลลอยตรงรุ่นนะระบบเบรกของรถคันนี้ครับ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับด้านหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับผม โอเคครับในส่วนของด้านข้างของรถนี้ดูกระจกมองข้างครับรถคันนี้กระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและบริเวณกระจกมองข้างมีเลนส์นะครับหรือมีกล้องให้มานะ เวลาเราดูในส่วนของ 360 องศานะครับรถคันนี้ที่จับประตูครับเป็นที่จับประตูแบบโครเมียมทั้ง 4 อันนะครับทั้ง 4 บานเลยนะสวยครับดูสีไปรอบๆพร้อมกันนะรถคันนี้เติมน้ำมันได้แต่ E10 นะครับ E10 ขึ้นไปนะครับ ระบบเบรกบอกไปแล้วรถคันนี้บอกไม่ได้นะครับรถคันนี้ที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถยนต์ขับ 4 นะครับเป็น 4 wheel drive hybrid นะครับขับ 4 นะครับในส่วนของ ประตูหลังของรถคันนี้เปิดแบบอัตโนมัตินะครับจากรีโมทได้เลยนะ นี่เปิดอัตโนมัติจากรีโมทนะครับเวลาปิดนะครับก็เพียงแค่กดปุ่ม ก็ปิดได้แล้วนะครับ ภายในรถคันนี้เป็นสีดำนะครับเบาะสีดำทั้งตอนหน้าและตอนหลังนะโอเคด้านรถคันนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ โอเค เริ่มจากด้านบนเลยครับรถคันนี้ครับด้านบนนะครับของประตูด้านหลังมีตัวสปอยเลอร์นะครับเป็นสปอยเลอร์แนวยาวนะครับแล้วก็มีไฟ LED ที่เป็นไฟเบรกดวงที่3นะครับในส่วนของโคมไฟ เบรกนะครับด้านซ้ายและด้านขวาของรถคันนี้เป็นโคมไฟ เดิมจากโรงงานนะครับเราไม่เคยเปลี่ยนนะแล้วก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับด้านหลังมี ตัวหนังสือหรือตัวอักษร X-TRAIL ติดไว้นะครับรถคันนี้เป็นรถมือเดียวแท้นะทางผู้ขายนะครับแจ้งว่ารถคันนี้เป็นรถมือเดียวแท้ๆนะครับ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์นะรถคันนี้ราคา 649,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูรถคันนี้ด้านข้างอีกนิดนึงครับด้านบนของรถคันนี้ก่อนไปดูด้านข้างครับมีแหลกอยู่ด้านบนเนาะ มีแหลกยึดของนะ ไม่ยึดของก็เอาไว้เป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับติดรถนะมีแหลกนะครับเป็นสีเทานะตัดกับสีดำทำให้ดูรถ มันมีมิติขึ้นมานะครับ พิเศษครับรถคันนี้นะครับภายในรถคันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์เบาะหนังนะครับ สวยทั้งคันสวยเต็มลำนะครับยางซื้อไปยังไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับกระจกรถคันนี้ ยังเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงาน NISSAN นะครับ มาจากเราไม่เคยเปลี่ยนกระจกนะครับแล้วฟิล์มติดกระจกทุกบานนะครับเป็นฟิล์ม ที่ยังใช้งานต่อได้นะครับไม่ขูดขีดไม่ขึ้นฟองน้ำนะครับไม่ยุ่ยนะครับใช้ต่อกันไปแบบสบายๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรถคันนี้ในส่วนของหน้าห้องเครื่องและในส่วนของ ภายในกันว่ารถคันนี้หน้าห้องเครื่องและภายในสมบูรณ์ขนาดไหนไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปครถคันนี้กันนิดนึงนะครับสำหรับสเปคของเครื่องยนต์ของรถคันนี้ครับ มาดูกันรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2 ระบบนะครับระบบเบนซินนะครับปกตินะบวกกับระบบแบตเตอรี่ไฟฟ้านะครับรถคันนี้แบตเตอรี่ไฟฟ้ายังอยู่ในการรับประกันของศูนย์ NISSAN นะครับรถคันนี้ยังอยู่ใน warranty ของศูนย์นะครับเรามาดูสเปคกันอีกเพิ่มเติมครับรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2 ระบบนะเบนซินไฟฟ้าเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับกระบอกสูบมี 4 สูบแรงม้านะครับสูงสุดให้ที่ 169 แรงม้าแรงบิดสูงสุดให้ที่ 233 นิวตันเมตรนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินรถคันนี้ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์อัตโนมัตินะระบบเกียร์อัตโนมัติเบรกหน้าเบรกหลังเป็นดิสเบรกนะครับที่สำคัญรถคันนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเป็น 4 wheel drive นะครับใครสนใจ 4 wheel drive นะครับ และขับสบายนั่งสบายคันนี้ตอบโจทย์ครับ รถคันนี้ครับตามสเปคนะครับความจุของถังน้ำมันอยู่ที่ 60 ลิตรนะ นี่คือสเปคคร่าวๆทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหัวน็อตรถคันนี้ครับหัวน็อตรถคันนี้ครับน็อตยึดฝากระโปรงยังเป็นน็อตยึดฝากระโปรงเดิมนะครับในส่วนของน็อตยึดซอกในก็เป็นน็อตยึดซอกในเดิมนะครับน็อตยึดหัวโช้คก็ยังคงเป็นน็อตยึดหัวโช้คที่มีรอย marking อยู่นะครับในส่วนของ plate ที่บ่งบอกในเรื่องของตัวเลขตัวถังรถนะครับยังอยู่นะยังอยู่เดิมๆนะครับรถคันนี้หน้าคานทุกอย่างยังเป็นหน้าคานเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับ ในส่วนของใต้ฝากระโปรงรถคันนี้มีแผ่นกันความร้อนอยู่นะครับมีสติกเกอร์มก.มีสติกเกอร์ในเรื่องของ คำเตือนต่างๆของรถคันนี้ยังติดไว้อยู่นะครับใครสนใจรถคันนี้ติดต่อรถดีอยากขาย 062-824-251 ครับเราถือได้ว่ารถคันนี้นะครับส่วนหน้าอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับใครกังวลเรื่องแบตเตอรี่รถคันนี้ยังอยู่ใน warranty ของศูนย์บริการนะครับรถคันนี้ราคาพิเศษครับ 649,000 บาทนะครับ รถคันนี้เข้ามาคุยกันเงินสดไฟแนนซ์เราแก้ปัญหาให้ได้หมดนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูรถคันนี้ ในช่วงปิดท้ายนะครับ ว่าภายในรถคันนี้สมบูรณ์สวยแท้แค่ไหนไปดูเลยครับ เข้ามาถึงภายในรถคันนี้ครับรถคันนี้เข้ามาถึงภายในนะครับสิ่งที่รู้สึกคือรถคันนี้คลุมโทนตั้งแต่คอนโซลเบาะนะครับไปถึงเบาะหลังนะครับคลุมโทนดำหมดนะครับคลุมโทนดำหมดทำให้เวลาเรานั่งเรารู้สึกว่ารถคันนี้ มีความสปอร์ตนะครับโอเคเข้ามาอย่างแรกสิ่งที่เจอครับคือเบาะรถคันนี้เป็นเบาะหนังทั้งตอนหน้าและตอนหลังนะครับเป็นเบาะหนังตอนหน้าตอนหลังเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งส่วนของคนขับและส่วนของคนนั่งนะครับ มาเรานั่งกันมาแล้วเราต้องจับพวงมาลัยรถคันนี้พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับซ้ายขวาเนาะซ้ายก็ทำงานในเรื่องของมัลติมีเดียบลูทูธต่างๆขวาก็ทำงานในส่วนของ Cruise Control เนาะในส่วนของหน้าปัดตรงหน้าครับเป็นหน้าปัดเรือนไมล์สีสว่างใสนะครับตรงกลางนะครับมีจอแจ้งเตือนต่างๆเป็นจอแจ้งเตือนในเรื่องของการใช้งานในส่วนของน้ำมันเหลือเท่าไหร่ในเรื่องของระบบ HYBRID ในเรื่องของเตือนในเรื่องของประตูต่างๆเนาะ ใช้งานได้ตามปกตินะครับหน้าจอผมว่าหน้าปัดเรือนไมล์รถคันนี้ทำออกมาได้ใหญ่แล้วก็สว่างเต็มตานะครับดูแล้ว โอโถงถือว่าแล้วสวยงามด้วยนะ ในส่วนของคอนโซลรถคันนี้ครับ แผ่นแบบกว้างๆนะครับรถคันนี้คอนโซลเป็นคอนโซลดำนะครับบริเวณคอนโซลที่อยู่หน้าของคนนั่งจะมี ลาย Kevlar นะครับเป็นพลาสติกลาย Kevlar นะครับทำให้ตัดกับ ในส่วนของ คอนโซลนะครับ คอนโซลครับด้านบนของคอนโซลเนี่ยจะเป็นเหมือนฟองน้ำแข็งนะส่วนตรงนี้จะเป็นเหมือนพลาสติกนะครับ ในส่วนของช่องแอร์มีช่องแอร์4ช่องขนาดใหญ่นะครับและรถคันนี้ยังมีช่องแอร์ในส่วนของตอนหลังให้อีก2ช่องนะครับในส่วนของตรงกลางของรถคันนี้ครับมองไปตรงๆจะเห็นหน้าจอเป็นจอ command นะครับขนาดใหญ่นะจอนี้นอกจากที่จะเอาไว้ใช้งานพื้นฐานนะครับในส่วน CD นะครับ DVD หรืออะไรก็แล้วแต่ยังใช้งานในส่วนของ Map นะครับในส่วนของ Navigator ได้ด้วยนะครับ ใช้งานในส่วนของ Navigator ได้ด้วยนะ ที่สำคัญรถคันนี้กล้องนอกจากใช้งานในส่วนของ Navi เดี๋ยวเราจะ insert ภาพขึ้นไปให้นะครับยังใช้เป็นในส่วนของกล้องมองหลังได้นะ ตรงนี้ใช้เป็นกล้องมองหลังที่สำคัญรถคันนี้ไม่ใช่มีแค่กล้องมองหลังหรือกล้องมองหน้านะครับรถคันนี้สามารถใช้งานได้ ในส่วนของกล้อง 360 องศาเห็นไหมฮะเวลาเราเข้าจอดในซองเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ารถซ้ายกับขวาขนาบเราอยู่เนี่ยมันห่างหรือว่าข้างหลังห่างเราเท่าไหร่มันจะช่วยนะครับในส่วนมุมอับต่างๆกล้องพวกนี้ถือว่ารถคันนี้ เป็นรถที่ออปชั่นจัดเต็มบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะครับสำหรับคันนี้ครับเป็น NISSAN X-TRAIL เครื่องยนต์นะครับ 2,000 cc นะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 cc รุ่นย่อยเป็นตัว V ขับ 4 นะครับ HYBRID นะเป็นปี 2015 จดปี 2016 นะครับ นี่คือภายในอันนี้เมื่อกี้เราแจ้งแอร์ครับไล่ลงมาแล้วคนนี้เป็นแอร์ดิจิตอลเป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะมีช่องวางแก้วตรงกลางนะครับ2ช่องขนาดใหญ่นะครับวางนะถือว่ารถคันนี้ผมบอกเลยว่าออปชั่นเต็มมากนะครับหน้าจอนี้ใช้งานอะไรได้ค่อนข้างเยอะไอ้แค่กล้อง360องศาผมบอกเลยว่า ผมเองเคยใช้ กล้องแบบนี้มาผมว่ามันช่วยได้เยอะนะครับ นอกจากมีแค่กล้องถอยหลังเนาะ แล้วก็ในส่วนของ HYBRID ระบบ HYBRID รถคันนี้ยังใช้งานต่อไปนะครับ หากมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เข้าศูนย์เคลมได้นะครับ รถคันนี้กระจกไฟฟ้า 4 บาน เป็นกระจกไฟฟ้าทุกบานนะครับ สภาพกระจกบอกแล้วว่าเป็นกระจก NISSAN จากโรงงาน NISSAN นะครับ ฟิล์มใช้งานได้ต่อนะครับ ด้านหลังน้องอู่ซูมนิดนึงครับ รถคันนี้เป็นรถยนต์ 5 ประตูนะครับ X-TRAIL บอกแล้วไม่ใช่แค่นั่งดีอย่างเดียว หรือขับดีอย่างเดียว รถคันนี้ไม่ใช่แค่ EV อย่างเดียว รถคันนี้ยังสามารถวางของแนวตั้งและแนวนอนได้นะครับ วางของแนวตั้งและแนวนอนแบบสูงแบบแนวนอนได้ รถคันนี้ รถมือเดียวครับ รถคันนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับอะไหล่หรืออุปกรณ์ทุกอย่างที่ติดรถมายังคงอยู่ครบครับ รถคันนี้ภายในแอร์เย็นภายในสวยครับ รถคันนี้สีดำภายนอกรถคันนี้สีสวยทั้งลำเลยนะครับ ถือว่ารถคันนี้เป็นรถยนต์คุณภาพคันหนึ่งที่รถดีอยากขายอยากนำเสนอครับ กับรถ NISSAN X-TRAIL นะครับ เครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้า 2.0 รุ่นย่อย V ปี 2015.16 กับรถคันนี้วิ่งมาไมล์แท้อยู่ที่ 101,529 กิโลนะครับ กับราคาพิเศษ 649,000 บาท สนใจติดต่อเบอร์ข้างล่างครับ รถดีอยากขาย หากใครที่ยังไม่ชอบใจรถคันนี้ หรืออยากมองหารถคันนี้ต่อไป รบกวนครับ กดติดตามกดกระดิ่งครับ เรามีอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับสำหรับสุดท้ายนี้ ผมและน้องอู่ขอบคุณมากครับที่รับชมรถคันนี้และคลิป รถคันนี้จนจบคลิปนะครับ ยังไง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ